เวลาของการล่องเรือจากท่าน้ำวัดจันกระเพาะถึงท่าน้ำวัดศาลาแดงเหนือริมน้ำเจ้าพระยาเพียง สามสิบ นาที ดูน้อยเกินไปเลยค่ะ เมื่อเทียบกับเรื่องเล่าจากนพดลแสงปลั่ง อดีตพ่อค้าเร่เรือมอญที่วันนี้จับไมค์รับนักท่องเที่ยวเอง ด้วยการย้อนความทรงจำถึงอาชีพเดิมที่บรรทุกโอ่งอ่างกระถางครกลงเรือกระแชงขึ้นล่องไปตามแม่น้ำค่ะ จากปทุมธานีนนทบุรีอยุธยา สมุทรสงคราม หรือแยกไปอีกสายน้ำอย่างบางพลีบางบ่อถึงฉะเชิงเทราค่ะ รายได้จากงานเพียงอย่างเดียวในเวลานั้นเพียงพอเลี้ยงทั้งครอบครัวเลยค่ะ ก็เป็นวิถีของคนสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่มีสินค้าเร่ขายกันทางเรือหลายอย่าง เช่นเรือขายตู้ เรือขายมะพร้าว รับจากสวนบางนกแขวกในอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมนำหอมกระเทียมพริกบางช้างที่ขึ้นชื่อเรื่องพริกแห้งเนี่ยลงเรือมาด้วยค่ะ การค้าทางเรือลดน้อยลงไปและเรือค้าโอ่งของลุงนพดลเนี่ยเลิกกิจการราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ หลงเหลือภาพไทยเก่าค่ะ จากปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่การค้าเฟื่องฟูเอามาเล่าสู่กันฟัง ในกิจกรรมนี้ค่ะ ชื่อว่าร้อยภาพเล่า วัดจันกระเพาะตลาดอิงน้ำสามโคก ปทุมธานี เปิดรับผู้ร่วมล่องเรือค่ะ ห้าสิบ คนที่สนใจ อย่างเช่นเครือข่ายท่องเที่ยวจากชุมชนมิตรสัมพันธ์ หรือซอยบ้านยวนจังหวัดสระแก้วแต่งกายสีสันค่ะตามเชื้อสายเวียดนามมาฟังเรื่องเล่าริมน้ำกันค่ะ
ทางนี้ติดต่อไปว่ามีมีการ จัดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องมอญนะคะมาชมมอญ นั่งเรือชมตลาดมอญอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมู่บ้านมอญก็เลยพากันมาอยากชมนะคะ ก็เห็นการแสดงของมอญการแต่งกายอาหารนะคะ แล้วก็ภาษาเรารู้ภาษา
มาประทับใจอาหาร
มาประทับกันที่นี่
อาอาหารที่นี่ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนแปลกดี
แปลก แปลกๆก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรคะที่เขาเรียกอยู่เนี่ย
เขาเรียก ก๋วยเตี๋ยวข้าวตังเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวข้าวตังค่ะ
โอ่งเนี่ยศาลาแดงเหนือเมื่อก่อนในอดีต เป็นทำทำนา ทำอิฐส่วนหนึ่งแต่รายได้กว่ามันจะได้เงินมันเหนื่อย ใช่ไหมเลยคนที่ขาขายบุกเบิกมาเป็นซื้อเรือมาทำอาชีพอ่ะมันเบากว่าแล้วแล้วไม่อดอยาก คือเราล่องไปไหนมีปลามีผักอะไรเนี่ยสมบูรณ์ประหยัดไม่ต้องซื้ออะไรก็อยู่กินได้ผักบุ้งก็เยอะแยะเลยยิ่งไปแม่น้ำท่าจีนนะผักบุ้งเนี่ยฟรีๆเลย เออไม่ว่าผักปลาผักอะไรกินของธรรมชาตินั้นเลยปลาเปลือก็ชุกชุม
คุณลุงล่องจากไหนไปไหนคะสมัย
ถ้าเป็นจากบ้านเรามาทุกโอ่งนะจากบ้านเราวันแรกจะไปจอดที่เกาะเกร็ด ไปซื้อกระถางปลูกต้นไม้สีแดงเป็นเป็นคือว่าของปากเกร็ดเนี่ยจะไม่เคลือบ ที่หล่อขาตู้ครกตำน้ำพริก แล้วก็อ่างขนมจีน ถ้าเป็นกระทะขนมครกหรือเป็นหม้อดินต้องไปซื้อคลองตะนาวศรีจังหวัดนนท์ที่ใต้วัดปากน้ำไปหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องของปอกเกร็ดจริงๆอ่ะ มันก็มีสมัยปู่ย่าตายายก็จะมีขายองค์ดิน แต่สมัยผมไม่ได้ขายองค์ดินไม่มีแล้วเพราะมันมีโอ่งราชบุรีเกิดขึ้นมา
เที่ยงบ่ายเจอภาพอาหารดิฉันก็หิวนะคะ หน้าตาแกงจืดประจำถิ่นมอญบ้านศาลาแดงเหนือถ้วยนี้ค่ะ แตกต่างตรงที่มีข้าวตังใส่ลงไป ปิดท้ายตอนที่จะยกเสิร์ฟกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็น ก็เรียกตามชื่อนะคะ แกงข้าวตังค่ะ หรือว่าฟ้าเปิงเต่ากินกันเป็นของว่าง เป็นอาหารมอญอัตลักษณ์ของชุมชนค่ะ ที่มีมานับร้อยปีจากเรื่องเล่าสำรับอาหารนะคะ มาสู่บันทึกเรื่องราวรวมอยู่ในหนังสือมรดกบ้านศาลาแดงเหนือ ที่ศึกษาบ้านศาลาแดงเหนือหลายด้านเลยค่ะ เน้นที่วัฒนธรรมประเพณีและความเป็นมา ซึ่งการศึกษาที่ผ่านมาในรอบ สิบ ปีนะคะ ถอดความจากคัมภีร์ใบลานที่เก็บรักษาอยู่ที่วัด พบเอกสารสำคัญค่ะ บันทึกถึงการสร้างเมืองปทุมค่ะ
และเมืองใหม่ ในยุคนั้นน่ะ ก็จะมีปทุมธานี มีสิงห์บุรี มี ฉะเชิงเทรา ราชบุรีเนี่ยในลักษณะคล้ายๆกัน แต่ปทุมธานีเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ สมบูรณ์ในแง่อะไรไหม คือตัวศาลากลางจังหวัดอยู่ที่นี่ จวนผู้ว่าก็อยู่ตรงนั้น อำเภอเมืองก็อยู่ตรงนั้นศาลจังหวัดก็ดีนะโรงพักก็ดี เรือนจำอยู่ในบริเวณอยู่กันหมดเลย เป็น one stop service ได้อย่างดีเลย นี่เป็นแนวความคิดที่ยอดเยี่ยม
วิถีริมน้ำค่ะของชาวบ้านที่สามโคกยังดำเนินไปพร้อมกับการอนุรักษ์ความเป็นมอญเอาไว้นะคะ ในวันที่ความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้น ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นที่มาของกิจกรรมค่ะที่รวมเครือข่ายทำงานทางศิลปะ ร้อยเรียงจากเรื่องราววิถีริมน้ำผ่านภาพถ่าย ภาพวาดงานเขียนค่ะนำโดยศิลปินแห่งชาติธีรภาพโลหิตกุลนะคะ ชมัยพรบางคมบางค่ะ แล้วก็ศิลปินอาจารย์วิรัตคำศรีจันทร์ริเริ่มโดยสุชาติชูลีค่ะ นักเขียนสารคดีที่สร้างเครือข่ายออนไลน์กลุ่มคนรักน้ำ ประสานกิจกรรมตามแนวทาง ศิลปะสุนทรียปัญญา สร้างการเรียนรู้จากสังคมค่ะ